กล้วย กล้วยบวชชี
กล้วยเซนเซอร์ กล้วยหอม
จอมซน
ฉันว่าฉันคิดอยู่นะบีสอง
ไม่ให้ดูกล้วย
กระบวย
มะม่วงดอง
มะละกอ ส้มโอ
มะพร้าว
มังคุด
กีวี คือเก่งอ่ะสับปะรด
มะพร้าว องุ่น
มะม่วง
ตอบได้แน่นอนแก้วมังกร
แตงโม
ทุเรียน มะม่วงต้องเป็นส้มแน่ๆเลย
มะนาว เงาะ
ลำไย
พีช
น้อยนา
เจี๊ยบ
เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
แก้วมังกร ทุเรียนไปแล้ว
ส้ม มะละกอ
ขนุน
ว้าว เชอรี่ ลำไย
ลองกอง
มะไฟ
พริกไทย
เงาะ สาลี่ ส้ม
สละ
แตงโม
อะโวคาโด
กระทกโลก องุ่น ส้มโอ
มะม่วงสุก
ไฟดับ
ต่อยไฟดับเลยเนี่ย
เลมอน
มะพร้าว
มังคุด สาลี่
ส้ม
คิดอะไรเยอะแยะก็ส้มไงคะ
ก็ทำได้